ค่าเฉลี่ยของเงินเดือนเริ่มต้นเด็กจบใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เท่าไหร่คุณบู
สองหมื่นห้าพัน เพิ่มขึ้นทุกปี
อยากรวยอยากได้งานเงินเดือนเยอะ จบใหม่ขอสักสี่หมื่น
มีประสบการณ์สักปีสองปีไปได้ถึงแปดหมื่น
โอ้โห
อืม
เด็กจบใหม่แพ้คนมีประสบการณ์จริงไหมคะ
ไม่จริงครับ
อยากได้เงินเร็วๆ คืออยากหางานได้เร็วๆอะค่ะ JobBKK เขามีสอนไหมคะ มันจะมีน้องบางคนค่ะที่ชอบถามว่าพี่สาย พี่สายชอบพูดเรื่องการลงทุนอะผมถามเลยเหอะว่าจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุนลำพังทำงานหาเงินมาทุกวันนี้เงินเฟ้อหนักมากแค่ค่าห้องค่ากินค่านั่งรถไปทำงานหมดแล้ว พี่สายบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานแบบไม่รู้อะไรเลย คุณภาพชีวิตมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าตอนนี้งานเป็นของหายากค่ะ โลกเรากำลังเข้าสู่วิกฤตการเปลี่ยนแปลงแล้ว World Economic Forum นะคะ ข้อมูลเขาบอกเลยค่ะว่า งานมากกว่า แปดสิบห้า ล้านตำแหน่งในโลกใบนี้กำลังโดน เอ ไอ และเครื่องจักรแย่งไป แต่ข่าวดีก็คือ เอ ไอ อยากแย่งแย่งไปเลย เพราะว่ามันก็ยังมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ อีกมากกว่า เก้าสิบเจ็ด ล้านตำแหน่งเข้ามาในระบบค่ะ ซึ่งคำพูดที่บอกว่าไม่เลือกงาน ไม่ยากจน ถ้าไม่สุดจริงๆ พี่ทรายบอกเลยว่าเลือกเถอะค่ะ เลือกเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ แล้วพี่ทรายอยากจะแนะนำว่าเลือกกับ JobBKK เพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการช่วยเราหางานค่ะ มีงานมากกว่า ห้าหมื่น ตำแหน่งให้เราเลือกนะคะ หมดเลยตั้งแต่ระดับพนักงานผู้บริหารจะ mid level หรือว่าจะเป็น start เนี่ยมีหมด แล้วถ้าใครกำลังจะหางาน คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่อยากให้พลาดเลย เพราะเราจะได้รู้ก่อนไงคะว่างานแบบไหนที่เข้าไปแล้วสตาร์ทเงินเดือนดี หรืองานแบบไหนสตาร์ทอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่โตเร็ว หรือว่าสายงานไหนที่คนจ้างงานอ่ะเขากำลังต้องการเรามากๆ แล้ววันนี้จะบอกข้อมูลเจาะแบบตัวเลขให้เลยค่ะ เจาะตำแหน่งเจาะตัวเลขเจาะสายงาน เพราะว่าทรายอยู่กับคุณบูม Brand Strategy ของ JobBKK เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คืออยากจะให้น้องๆเนี่ยได้เตรียมตัวเลยว่าถ้ากำลังจะไปหางานอ่ะคุณบูม อยากได้งาน อยากรวย อยากได้งานเงินเดือนเยอะ เอาตรงๆเลย มีน้องบอกว่าอยากได้งานเงินเดือนเยอะๆคุณบูม เอาสักแบบว่าเท่าไหร่ดีอะจบใหม่ขอสักสี่หมื่น จากฐานข้อมูลของ JobBKK อ่ะมันมี support ตรงนี้ไหมคะ
คือถ้าเอาจบใหม่แบบเฟรชชี่เลย
อ่า
อาจจะยากหน่อยอาจจะต้องทำงานสักระยะหนึ่งขอแบบมีประสบการณ์สักปีสองปี
ถ้างั้นถามใหม่ว่าค่าเฉลี่ยของเงินเดือนเริ่มต้นเด็กจบใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เท่าไหร่คุณบูม
ค่าเฉลี่ยตอนเนี้ยที่ผมทำตัวเลขมาเลยคือทาง JobBKK เนี่ยมีตัว Salary Guide อยู่เพราะว่าเราวางแผนที่จะทำตัวเนี้ยไว้ให้ผู้ประกอบการใช้ในอนาคต
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยของเด็กจบใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีเท่าที่ผมดูนะตอนเนี้ยอยู่ที่
อ่า อ่า
สองหมื่นห้าพัน เป็นค่าเฉลี่ยซึ่งต้องบอกว่าก็มีสายงานที่อาจจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยขึ้นไปถึง สามหมื่น สามหมื่น บวกหรืออาจจะเฉียดเฉียด สี่หมื่น ก็มีเหมือนกัน
คุณบูมถ้างั้นขอชี้เป้าเลยว่าสายงานไหนคะที่จะได้เงินเดือนมากกว่าค่าเฉลี่ย
ก็ตอนเนี้ยเอาที่ผมดูมาเลยนะ ตัวท็อปในจุดที่เป็น first jobber ที่เป็นแบบ
First jobber
เพิ่งเพิ่งเริ่มงานปีแรกเลย ไม่มีประสบการณ์ ก็จะเป็นพวกกลุ่มล่าม พวกงานที่เป็นด้านภาษา
อือหือ อือหือ
สตาร์ทค่อนข้างสูงเกิน สามหมื่น
อือหือ
แล้วก็จะมีพวกงานกลุ่มอสังหากลุ่มที่เป็นธุรกิจด้านสุขภาพความงาม
อ่า
แล้วก็เป็นสายงานที่เป็นอีคอมเมิร์ซเกิน สามหมื่นห้าพัน ไปถึง สี่หมื่น ก็มี
อุ้ยพอบอกว่าล่ามแอบแปลกใจนิดนึงคุณบูมเพราะเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเป็นล่ามเนี่ย เอ ไอ น่าจะแย่งงานไปหมดละแต่ไม่ใช่
อ่าใช่ใน JobBKK เราเข้าไปดูเนี่ยยังยังมีอยู่
เอาล่ะเด็กๆ
แล้วก็จ่ายเงินเดือนสูงด้วย
ตั้งใจเรียนภาษานะคะ
ครับ
<laughs> ทีนี้ถ้าเกิดบอกว่า first jobber เนี่ยอะไรที่เข้าไปแล้วได้เงินเดือนสูงรู้แล้วอยากรู้ต่อไปค่ะว่าอะไรที่เข้าไปแล้วโตเร็วเร็วแบบเข้าไปแป๊บเดียวอ่ะได้แบบสี่ห้าหมื่นมาเลยอ่ะคุณบูม
อืมคือบางสายงานอ่ะเข้าไปจุดแรกที่เข้าไปเนี่ยแบบไม่มีประสบการณ์เลยอาจจะยังไม่ได้สตาร์ทสูง
อ่า
แต่พอมีประสบการณ์นิดนึงเริ่มไต่ขึ้นอาจจะเริ่มย้ายงานหรือได้โปรโมทเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาก็ตามทันเหมือนกันก็จะเป็นพวกการตลาดไอที
คือ
แล้วก็พวก Business Development อันเนี้ยฐานเงินเดือนก็จะพอเข้าไปสักสองปีสามปีถึงห้าปีเนี่ยฐานเงินเดือนก็จะขยับขึ้นมาเป็นพวกกลุ่มที่เป็นติด
อ่าฮะ
top แล้ว
อ่าฮะ
อืม
สี่ห้าหมื่นนี่มองเห็นง่ายแล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับได้
เออ
ไม่ยากเลย
แล้วถ้าเกิดว่าเป็น mid level แล้วอะค่ะ
ถ้าเป็น mid level จริงๆก็จากพวกกลุ่มตัวท็อปที่ผมพูดไปเมื่อกี้ที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยเท่าที่ผมเห็นใน JobBKK เนี่ยก็จะมีบัญชีที่เพิ่มเข้ามาด้วยอยู่ในกลุ่มที่เป็นแบบ
อืม
top ของของเงินเดือน
โอ้ยอันนี้แปลกใจนะเพราะว่าบัญชีเนี่ยเป็นเป็นสายงานที่หลายคนตอนนี้หนีเพราะบอกว่าน่าเบื่อมากแล้วก็แบบได้เงินเดือนน้อยแต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาหาใน จ๊อบบีเค เค
อ่าใช่มีคืออาจจะไม่ได้สูงมากก็ประมาณสี่ห้าหมื่นแหละเทียบเท่ากับประสบการณ์แต่ว่ากลุ่มของพวก
อ่ะฮะ
top ที่ผมบอกไปเมื่อกี้มันอาจจะขึ้นไปมากกว่านี้แล้วไง อืมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะเป็นค่าเฉลี่ยที่เราทำมาบางทีด้วยตัวของทักษะคุณหรือว่าแบบผลงานที่คุณมีเนี่ยมันก็อาจจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยได้
เออ โอเคใครอยู่สายนี้อยากได้เงินเดือนประมาณที่พูดมานี้เข้ามาค้นเลยนะคะมันจะต้องเจอค่ะ
อืม
ขอตำแหน่งชัดๆเลยได้ไหมว่า
ได้ครับ
ตำแหน่งอะไรที่มันเป็นแบบได้เงินเยอะแบบ top tier เลยคุณบูม
เดี๋ยวผมแนะนำให้เป็นช่วงตามช่วงประสบการณ์ที่ผมไปดูมาเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูตามพวกในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในพวกกลุ่มที่เขียนคอนเทนต์แนะนำตำแหน่งงานอะไรพวกนี้ว่าตำแหน่งงานไหนเงินเดือนสูงเราก็จะเห็นว่าจะมีพวกงานที่เกี่ยวกับ
โอเค อือหืออือหือ
Data ใช่ไหมครับ Data Analysis หรือว่าเป็นพวก
อือหือ
Data Science Data Engineer หรือว่ากลุ่มงาน
อือหือ อือหือ
เอ ไอ อะไรพวกนี้
อือหือ
จะเงินเดือนสูง แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาใน
อือหือ
JobBKK เนี่ย
อืม
อาจจะเห็นตำแหน่งอื่นเพิ่ม
เออ
อ่าจะมีพวก
มีอะไรบ้างคะ
System Engineer อันเนี้ยเงินเดือนค่อนข้างสูงด้วยประสบการณ์แค่สองปี
เท่าไหร่คะ
อาจจะไปได้ถึง แปดหมื่น
โอ้โห
อืมหรือว่า
สองปีแปดหมื่นโอเค
Business Analysis
อือหือ
อันเนี้ยผมก็เห็นว่าค่อนข้างที่จะเสถียรก็คือติด Top Rank ตั้งแต่ช่วงประสบการณ์ตั้งแต่แบบน้อยๆจนไปถึงประสบการณ์เยอะติด
อือหือ
Top Rank ตลอดแค่สองปีก็อาจจะได้ถึงเฉียดเฉียดหกหมื่นแล้ว
อ๋อ
อืมหรือว่าจะเป็นกลุ่มพวกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer
อ่าฮะ
อืมอันนี้ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน อยู่ที่ประมาณ
โอเค
หกหมื่น เหมือนกัน แล้วก็จะมีตัว Business Strategy ด้วยประสบการณ์ สอง ปีก็อาจจะไปได้ถึง หกหมื่น เลย
งั้นถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์เยอะกว่านี้เงินเยอะกว่านี้ไหมคะมีตำแหน่งไหนบ้างคะ
ก็มีครับ ถ้าเกิดว่าขยับไปสักประมาณแบบ สามถึงห้า ปีเนี่ยก็จะมีพวกที่เป็น
อ่าฮะ
Software Engineer ใน JobBK เนี่ย ก็จะมีที่ขึ้นไปได้ถึงแบบเกินเกิน แปดหมื่น ขึ้นไปอีกเป็น เก้าหมื่น ก็มี
อือฮะ
พวก ไอ ที ที่มีประสบการณ์หรือว่ามีทักษะสูงๆหน่อยพวกเนี้ยติดมาหมดเลย พวก Programmer Developer หรือว่าเป็นพวกกลุ่มที่เป็นอ่า
เออ
Mobile Application อยู่ในพวก rank ประมาณ หกหมื่น บวกหมดเลย
โอเคอย่างนั้นมันถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์เยอะๆแบบเป็นสิบปีห้าปีสิบปีนี่จะมีแสนให้เห็นไหมคะ
มีแน่นอนครับพวกพวกกลุ่มพวกนี้แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าประสบการณ์ขึ้นไปถึงเกินเกินแบบ ห้า ปี สิบ ปีแล้วอะทุกสายที่มันมีโอกาสที่จะขยับไปเป็นกลุ่มที่เป็นอ่าตำแหน่ง
อ่าฮะ
Manager หมด ซึ่ง
อ่าอ่า
พวก Manager พวก Project Manager ต่างๆ พวกเนี้ยมันเงินเดือนมันสูงอยู่แล้วอืมเพราะงั้นทุกทุกสายอาชีพก็มีโอกาส
เออ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่ใช้ทักษะเฉพาะอย่างพวก ไอ ที ที่เป็น Developer พวกเนี้ยมันจะเร็วอ่าใช่
อืม
แล้วก็มันเหมือนกับเป็นเป็นการใช้ทักษะในการที่จะไต่ตัวเองขึ้นไป แต่ตำแหน่งอื่นเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับต้องรอโปรโมทอะไรพวกเนี้ยครับ
อายุประมาณเท่าไหร่หางานได้ง่ายที่สุดใน JobBKK ค่ะ
จบใหม่ไปจนถึงช่วง mid level ประมาณประสบการณ์ไม่เกิน ห้า ปี แล้วก็ประสบการณ์ประมาณ ห้าถึงสิบ ปี
มีคำถามค่ะอันนี้เป็นคำถามที่เขาถามกันมาตลอดเลยนะคะว่า เด็กจบใหม่แพ้คนมีประสบการณ์เสมอไปจริงไหมคะ
ไม่จริงครับ ต้องบอกว่าอาจจะมีจุดที่เสียเปรียบในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของทักษะที่ทักษะก็ไม่แน่
อือหือ
ผมถึงบอกว่ามันก็ไม่เสมอไป ผมมองว่าอยู่ที่การทำเรซูเม่ให้ดูน่าสนใจ
อือหือ
คือถ้าเกิดว่าวางเรซูเม่เทียบกันเนี่ย เราจะทำยังไงให้เรซูเม่เรา มันดูมีมีอะไรที่เคยทำมาก่อน
อ่า
อย่างเงี้ยครับอืมหรือว่าเรื่องของการสัมภาษณ์ present ตัวเองยังไง เพื่อให้เราสามารถแข่งขัน กับคนอื่นได้
เอาจริงๆถ้าเกิดว่าทรายเป็นเด็กที่กำลังหางานอยู่อะคุณบูมแล้วคุณบูมบอกว่า เออแค่มีเขียนเรซูเม่ให้ดีกว่าหรือว่าวิธีการสัมภาษณ์ที่ดีกว่าทรายแอบ blank นิดนึง JobBKK เขามีสอนไหมคะ
มีครับ คือเราอ่ะมีช่องทางที่เราพยายามที่จะไกด์ พวกกลุ่มผู้สมัครงานในเรื่องของการเขียนเรซูเม่เรื่องของการแนะนำการสัมภาษณ์
อือหือ
ก็จะมีช่องทางอ่า
อ่ะ
พวกคอนเทนต์ต่างๆในโซเชียลมีเดียของ JobBK
อืม
มี YouTube JobBK Official แล้วก็พวก
อือหือ
TikTok JobBK Official
อือหือ
แล้วก็ในเว็บเราก็จะมีพวกบทความที่คอยแนะนำเรื่องพวกนี้ แล้วก็จะมีตัววัดผลเรซูเม่ของของเรา เวลาเราเข้ามาฝากเรซูเม่ระบบมันก็จะเหมือนกับคำนวณสกอร์ให้เรา
อือหือ โอ้
อืม
มาทีนี้ถึงคำถาม คือถ้าเกิดว่างานที่ได้เงินเยอะก็คือรู้แล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้เงินเร็วๆ คืออยากหางานได้เร็วๆอะค่ะ JobBKK มีฟังก์ชันแบบ service แบบนี้ไหมคะ
อันนี้เป็นจุดเด่นของ JobBKK อยู่แล้วก็คือเรื่องของฟังก์ชันงานด่วน เรามีตัวระบบงานด่วนให้ผู้สมัครงานอ่ะเข้าไปคลิกว่าเราเนี่ยกำลังแบบต้องการงานด่วนอืมก็คือเหมือนกับผู้ประกอบการจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยไอ้เรซูเม่คนเนี้ยมัน
อืม ค่ะ
มันกด Active ตัวระบบงานด่วนอยู่แสดงว่าคนคนคนนี้พร้อมที่จะสัมภาษณ์แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มงานทันที
พร้อม
ซึ่งจริงๆอ่ะต้องบอกว่าไอ้การที่จะพร้อมเริ่มงานโดยเร็วที่สุดเนี่ยเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ผู้ประกอบการอ่ะต้องการมาก
อือฮึ คำถามต่อมาค่ะ หางานใน JobBKK ฟรีไหมคะ
ฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายแน่นอน
ตอกย้ำความน่าเชื่อถือของ JobBKK ให้ฟังหน่อยค่ะ
JobBKK ของเราเนี่ยมีฐานผู้ใช้งานอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งจุดห้า ล้าน user ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็มีตำแหน่งงานรองรับเยอะมากอยู่ที่ ห้าหมื่น ตำแหน่งงาน
อือหือ
นะครับ แล้วก็เรื่องของ partner เราก็มี partner เป็นผู้เชี่ยวชาญจากทั่วประเทศที่เป็นเกี่ยวกับพวกกรมจัดหางานจากภาคภาครัฐ หรือว่ากระทรวงแรงงาน แล้วก็พวกกลุ่มที่เป็นสถาบันการศึกษาคอย support เรา
สุดท้ายนี้บอกอะไรกับคนที่อยากจะมาสมัครงานผ่านทาง JobBKK หน่อยค่ะ
ก็สำหรับใครที่ กำลังอยากที่จะได้เงินเดือนเพิ่ม หรือว่าอยากได้งานด่วนก็เข้ามาสมัครงานที่ JobBKK กันได้ แค่สร้างเรซูเม่แล้วก็สมัครเข้าไปก็รอเรียกสัมภาษณ์ได้เลย
พอเรามีงานที่ชอบเงินเดือนที่ใช่เรื่องของการลงทุนมันก็ไม่ยากแล้วเก็บเงินให้พอใช้เป็นเงินฉุกเฉินอย่างน้อยสามเดือนหลังจากนั้นนะคะเงินที่เรารายได้ที่ได้มาทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้เพื่อการออมการลงทุนหลังจากนั้นถ้าเรามีวินัยเงินทั้งหมดที่เราเก็บไว้นะคะมันจะเป็นดอกเบี้ยทบต้นทบดอกมีงานดีๆชีวิตก็สบายไม่เชื่อก็เข้ามาหางานกันดูได้ที่ จ๊อบบีเคเค ใช่ไหมคุณบู
ใช่เลยครับ
บ๊ายบาย